นี่นะคะพริกหนึ่งร้อยเม็ดที่เราล้างกันมาแล้วนะ จะมาปั่นกันเลย แค่เห็นแค่นี้ก็แสบตาก็แบบกลัวแล้วอะเอาจริงแค่ปอนนับบอกว่ากูกำลังทำอะไรอยู่ น่ากลัว นี่คือยังไม่หมดนะคะ ยังมีอย่างนี้อีกนะ ว้าว มันละเอียดไปปะวะ แค่นี้ก็ฉุดแล้วอะทุกคน ละเอียดไปว่ะ เดี๋ยวต่อไปเอาแบบไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ ต้องใส่กระเทียมด้วยนี่นะลืม โอเคทุกคน ปอก็จะมาทำน้ำยำกันนะคะ เอาจริงปะกะไม่ถูกเลยว่าจะทำได้ขนาดไหน เพราะว่ามันเยอะอะเออ ปอก็จะลองซุยๆดูเอาเนาะว่ายังไงนะคะ จะใส่น้ำตาลเคี่ยวที่ปอเคี่ยวน้ำตาลปี๊บกับน้ำมะขามเปียก เออทำได้ทุกอย่างเพื่อการ entertain คนดูจริงๆทุกคนปอเป็นคนกินเผ็ดไม่เก่งค่ะ แล้วปอไม่ใช่นักกินอะไรอย่างนั้นด้วยนะ โอเค แล้วปอจะใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่ประมาณ หนึ่งทัพพีพอป่ะวะ หรือว่าอีกนิดนึง เออหนึ่งทัพพีพอก่อน เผื่อมันเยอะไปอะแล้วปอจะใส่น้ำปลานะคะ อีกนิดนึง ครึ่งทัพพี แล้วปอก็จะใส่พริกของเรานะคะ นี่คือหน้าตาพริกหนึ่งร้อยเม็ดที่ปอปั่นมาแล้วนะทุกคน ปอกลัวมา ปอจะบ้าตายแค่ได้กลิ่นปอก็กลัวแล้วอะนี่นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ คือมันดูกลายเป็นแบบสลัดพริกไปแล้วอะจะต้องใส่หลายอย่างเพิ่มเลยค่ะ เพราะว่าใส่ อันนี้เพิ่ม ใส่ให้หมดเลยนะคะ หมดแล้วนะคะ น้ำปลาร้าเรา ใส่น้ำนี่เพิ่ม น้ำปลาเพิ่มหน่อยนิดนึงเนาะ เราก็จะใส่น้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวเพราะว่าต้องใส่เยอะเลยอะ นี่คือ <laughs> โอ้โห อือหือ มันเผ็ดแบบ ต้องใส่อีกหลายอย่างทุกอย่างอะ มันเผ็ดแบบมีแต่กลิ่นรสพริกอะพริกทุกคน ปอจะมาใส่น้ำปลาร้าเพิ่มนะคะ น้ำปลาร้าไม้นะ แซ่บไหม เห็นมีคนบอกว่าอร่อย ปอซื้อมาแบบไม่รู้เรื่องอะไรอะค่ะว่าซื้อมาสั่งมาเฉย แต่พอโพสใน ไอ จี แล้วแบบทุกคนบอกเอออันเนี้ยอร่อยมาก ยังไม่ได้แกะอะไรมันหมดแล้วเออ shit อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย แต่เผ็ดว่ะ นี่นะคะได้มาแล้วนะ น้ำยำปลาร้าสำหรับแซลมอนของเรานะคะ กับพริกร้อยเม็ด น่ากินมาก ดูสิขนาดไหน โอเค เดี๋ยวมากินกันเลย นี่นะคะ แซลมอนหนึ่งกิโลของเรานะ ปอสั่งมาเขาหั่นมาให้เรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าปอเอาจริงทำไม่ค่อยเป็นกับเรื่องซาชิมิอะไรเงี้ย ดูดีมาก พร้อมกินจ้ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saranya C นะคะ จากที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ตรงข้างหน้านี้แล้วนะคะ นี่คือแซลมอนซาชิมิหนึ่งกิโลนะคะ เราจะมากินกับน้ำยำปลาร้ากันกับพริกหนึ่งร้อยเม็ดนะนี่ทำเองหมดเลยนะ แต่นี่ปอสั่งเขามา บอกว่าปอกินไม่หมดแน่นอน เดี๋ยวให้ให้แฟนมากินต่อนะคะ แต่คือเพื่อความ entertain ของเพื่อนๆกันนะคะ ก็จะมาโชว์กินกันเยอะๆให้ดูเนาะ แล้วมาถึงจุดนี้ได้ยังไงปอก็ยังงงอยู่ทุกคน <laughs> ปอจะขอติดกิฟที่ผมก่อนนะคะ มันจะได้ไม่มาพรุงพรังตอนที่เรากินเนาะ ปอมีผักมาให้กินด้วยนะคะ เพราะว่าเผื่อมันเผ็ดเนาะ แล้วก็มีน้ำ แล้วปอก็มี soy sauce ด้วยเผื่อเลี่ยนเนาะ เออ แซลมอนหนึ่งกิโลนะคะ เราจะราดให้หมดเลยดีปะ หรือว่ายังไงดี นี่นะคะ น้ำยำของเรา <laughs> ปอไม่เคยทำน้ำยำขนาดนี้เลยนะ แต่คือรสชาติออกมาโอเคมากเลยทุกคน จากที่เห็นกันไปนะคะนี่นะ กลิ่นหอมมาก โอเค เราจะมาเทลงไปกันเลย จะเทลงไปยังไงดี เนี่ย โหหนักนะเนี่ย โอเคทุกคนเราก็มาเริ่มลองกินกันเลยดีกว่าค่ะ ดูซิว่าจะอร่อยไหมเนาะ นี่นะคะเราจะกินอย่างนี้นะ นี่นะคะเพื่อนๆทุกคน อืม อร่อยมาก โคตรอร่อยเลยอ่ะ ทำเองแบบนี่ขนาดทำเองชมเองอะเนี่ย อยากจะให้เห็นความเนื้อทูน่าของเขานะคะ สดอยู่นะ อือหือ ได้มาก ได้มากๆ ปอมียำสาหร่ายมาด้วยนะคะ โห ได้มากทุกคน <laughs> ปอเริ่มเผ็ดแล้วนะ แต่คือมันเป็นการกินที่แบบเผ็ดแต่ฉันแบบมันได้อะ เนอะว่าแบบทรมานแต่ก็ยังอยากจะกินอะ ให้ดูใกล้ๆนะ นี่นะคะแซลมอนของเรา ฟินมากจริงๆอะ แล้วคือไม่เลี่ยนเลยอะ ปกติปอกินเป็นคนกินแซลมอนได้ไม่เยอะนะ แคปซิคัมนะคะ เผื่อจะช่วย ตัดให้มีความอร่อยมากขึ้น อ๋อเพื่อนๆทุกคนแล้วอย่าลืมนะคะปอ <laughs> เพิ่งออกลิปใหม่ไปทุกคนไปดูกันได้นะคะ S Luck Fresh Gloss นะขอขายของนิด <laughs> ทุกคนเคยเห็นแบบคนอื่นเขาทำวิดีโอกินกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาขายแบบน้ำปลาร้าขายนู่นขายนี่อะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะแต่ปอขายลิปกลอสนะคะไปดูกันได้นี่นะ Fresh Gloss ของเรานี่นะคะ <laughs> มีห้าสีนะทาแล้วปากจืดแน่นอนจืดกว่าตอนที่กินเผ็ดอีก ต้องมาดูกันไม่เหนียวเหนอะหนะเลยทุกคน กินเยอะๆเริ่มมึนหัวไหมเนี่ยเพราะมันเผ็ดปะ อร่อยอ่ะทำเองอร่อยเองอ่ะ เราเริ่มอิ่มแล้วอ่ะถึงจะเผ็ดแต่ก็ได้อ่ะ เราขออย่างนี้ปะ เพื่อนคนไหนไม่เคยลองค่ะต้องลองนะอันนี้คือเป็นคล้ายๆอาหารว่างถ้าเกิดเพื่อนคนไหนไม่เคยลองจะต้องลองนะ มันคือแคปซิคัมกับครีมชีสทุกคนมันจะ มันจะช่วยทำให้ปอหายเผ็ดนะไม่ใช่อะไร อันนี้แต่คือฟังเสียงค่ะนะ มันได้อืม จะบอกว่าแซลมอนกินกับครีมชีสก็อร่อยร้านซูชิที่เนี่ยชอบใส่ครใส่แซลมอนกับครีมชีสกันนะเฮ้ยเราก็แบบนึกไม่ถึงถูกปะ นี่มากินกับครีมชีสกันบ้าง อืม ตัดกับความเผ็ดได้ดีมากตอนแรกมันเผ็ดเริ่มเผ็ดไปแล้วไงพออย่างเงี้ยโอเค เริ่มกินต่อได้ ทุกคนปอจะบอกว่าออเดอร์ที่คนสั่งเข้ามาคือมันเยอะมากเลยอะทุกคน แล้วปอกับทีมเป็นทีมเล็กๆนะคะ ที่ทำกันเอาเองเนาะ ปกติที่ไทยคือถ้าเกิดเพื่อนสั่งของคือวันเดียวเขาส่งกันออกเลย คือทางทีมปอทำงานกันแทบไม่ได้นอนนะทุกคน คือแบบออเดอร์มันเยอะมากจริงๆ มันจะมีได้นะคะ ถ้าเกิดวันเดียวส่งออกแต่คือ มันก็ต้องนั่นแหละ <laughs> รออดทนกับปอหน่อยเนาะ เออ นี่นะ อืม ทีมเราเป็นทีมเล็กๆอะ อืม ทุกคนปออิ่มมันกินไม่ไหวแล้วอ่ะอ๋อไม่ไหวจริง เดี๋ยวให้แฟนกิน ที่เหลือคงจะต้องแบบไปทำอาหารต่อไปทำแบบกะเพราไปทำอะไรอย่างเงี้ยอาทิตย์นึงอาทิตย์ก็นั่งกินแซลมอนเนาะที่บ้านเรา <laughs> ปอหวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอกินวิดีโอนี้กันนะคะ มากินแซลมอนหนึ่งกิโลไม่ได้ดูกันแต่จริงๆปอกินไปเยอะอยู่นะปอกินไปห้าร้อยกรัมได้นะครึ่งนึงหรืออาจจะแบบสี่ร้อยอะไรเงี้ยเพราะชิ้นนี้มันใหญ่กว่าอะไรเงี้ยแต่ปอปอไม่เคยกินแซลมอนเยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเฮ้ยหรือตอนไปกินบุฟเฟ่ก็กินเยอะประมาณนี้นั่นแหละ anyways นั่นแหละปอหวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะ มาทำเพื่อเพื่อนๆกันเลยเนาะและอย่าลืมเลยนะคะ ไปดูลิปกลอสแบรนด์ของปอกันได้ที่ Exilux Beauty เลยนะ วันนี้ปอก็ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย Love you. Yes. Is it good?
Mm.
Is it spicy?
Mm.
<laughs>
Oh, 씨발.
<laughs>
What are you laughing at?
แต่ <laughs>